สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คุยหลังดู podcast นะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงซีรีส์ที่เพิ่งฉายไปสดๆร้อนๆแล้วก็ติดอันดับน่าจะตอนนี้ผมว่าน่าจะขึ้นอันดับหนึ่งแล้วมั้งเนาะสำหรับดาหลาบุปผาฆาตกรรม ก็จริงๆแล้วตอนคลิกเข้าไปดูใน ตัวอย่างอะผมว่าเฉยๆนะดูแบบเป็นหนังคนรวยเถียงกันเถียงแย่งทรัพย์สมบัตินะเดากันแบบประมาณเนี้ยผมก็ข้ามไปหนึ่งวันจนเมื่อวานเพิ่งว่างได้ดู ก็เลยตัดสินใจดูครับปรากฏว่ามันไม่ใช่หนังแบบนั้นมันเป็นหนังสืบสวนสอบสวนแล้วก็เจ๋งมากๆคือต้องเกริ่นอย่างนี้คุณผู้ชม ก่อนหน้านี้เนี่ยเราดูหนังซีรีส์ไทยเนี่ยเมื่อปี 2020 เป็นต้นมาเนี่ยซีรีส์ที่เป็น Netflix Original ที่อยู่ใน Netflix แล้วก็เป็นซีรีส์ของคนไทยทำเนี่ย ดีขึ้นเรื่อยๆมันดีในรูปแบบของการที่เขากล้าทำกล้าเล่น กล้าที่จะขวางโลกมากขึ้นนะ ผมชมมาตลอดว่าพอมันเป็น Netflix มันทำได้ดีขึ้นแล้วก็พอปีหลังๆมาเนี่ยไอ้เรื่องที่แบบเราชินกันมาตลอดอะเรื่องผัวผัวเมียเมียเรื่อง แย่งผัวแย่งเมียที่เราแบบเบื่อแล้วเนี่ยนะแต่มันยังขายได้อะผมก็ไม่ว่ากันแต่ว่ามันเบื่อแล้วเนี่ยเขาก็ทำให้มัน น่าสนใจมากขึ้นนะครับซึ่งปีที่แล้วเนี่ย มีซีรีส์ไทยที่น่าชื่นชมมาเยอะมากๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง สาธุอันเนี้ยไม่พูดไม่ได้ครับนี่คือโคตรประสบความสำเร็จแล้วผมชอบมากๆผมชมแบบโดยตลอดคือหนังที่ เสียดสีความเชื่อในประเทศเราแล้วกันเนาะว่า ต้องการจะสื่อออกมาในรูปแบบอีกแบบนึงแล้วกันให้คนไทยได้เห็นผมว่านี่ก็ทำได้สุดยอดมาก เรื่อง อีกเรื่องนึงที่ผมรู้สึกว่ามันเอาความเป็นไทยไทยอย่างเช่น ผัวผัวเมียเมียนะ ตบตีวิ่งราว <laughs> หรือว่าจะเป็น แย่งผัวแย่งเมียสืบสันดานก็ทำได้สุดยอดแล้วก็ ดีมากๆนะครับก็ชื่นชมไปแล้วก็หนังที่ เริ่มใช้สมองในการที่จะทำการบ้านแล้วก็คนดูเองก็ต้องไม่ใช่ทิ้งตัวดูอ่ะคือต้อง จิกหมอนดูนิดนึงอ่ะตั้งใจดูนิดนึงอ่ะนะก็คืออย่ากลับบ้านเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยทำได้แบบ พีคขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะซีรีส์ไทยก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ น่าสนใจไหนจะยังมีเรื่องของ Tomorrow and I ใช่ไหมที่เป็น ซีรีส์ที่แบบเอาเทคโนโลยี มาเสียดสีสังคม ในไทยเหมือนกันก็ มีซีรีส์ดีๆเยอะมากปลายปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วนะทั้งปีก็พอมาปีนี้ปุ๊บเนี่ยก็ผมกำลังรออยู่เลยรอว่ามันจะเอา ความดีจากปีที่แล้วเนี่ยมาสืบต่อยังไงสุดท้ายก็มีเรื่องนี้ครับผุดออกมาครับดาหลาบุปผาฆาตกรรม ก็ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์ที่ พอได้ดู episode แรกแล้วคุณจะไม่สามารถที่จะ pause แล้วก็ดูใน episode ถัดไปได้เลยครับเพราะว่า มันดีเลิศอ่ะต้องบอกอย่างนี้เพราะว่า มันไม่ใช่ซีรีส์ที่ ตอกต่อยธรรมดาแล้วมันคือเขาตั้งใจทำมากๆตั้งใจทำแบบว่า คุณต้องไปศึกษาหลายๆเรื่องนะไม่ว่าจะเป็น แนวหนังที่เป็นแนวหนังฆาตกรรมผมว่าแนวหนังฆาตกรรมซีรีส์ฆาตกรรมอ่ะเป็น feel ประมาณนี้ค่อนข้างเยอะ เป็น feel ประมาณถ้าเราดูซีรีส์ฝรั่งอ่ะมันจะ feel ประมาณแบบมีตัวละครหลักที่เป็นนักสืบ แล้วก็มีคดีเกิดขึ้นซึ่งตัวละครหลักก็เกี่ยวข้องกับคดีนี้นิดหน่อยหรือเยอะ นะซึ่งเข้าไปพัวพันปุ๊บเนี่ยคดีมันใหญ่กว่าที่เราคิดแล้วก็มีเพื่อนคอยสืบเป็นตัวตลกอีกสักตัวนึงมัน feel ประมาณนี้แหละแต่ว่า เรื่องนี้เขาทำการบ้านมาดีถึงแม้พล็อตเรื่องเนี่ยเราพอจะ คนที่ชอบดูหนังสืบสวนผมว่าพล็อตเรื่องน่าจะแบบอ่ะมันก็ไม่ได้ต้องฉีกแหวกแนวแต่ว่าที่ชื่นชมก็คือเขาไปทำการบ้านเรื่องของดอกไม้ใครที่เข้าไปได้ดูแล้วเนี่ยน่าจะได้เห็นว่าเขาเอาดอกไม้ มาเป็นตัวดำเนินเรื่องมาเป็นตัวขับให้ ซีรีส์แต่ละตอนเนี่ยมันพูดถึงสัจธรรมของดอกไม้ที่มันเกิดขึ้นผมว่าเรื่องนี้น่าชื่นชมแล้วก็เขาเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีพวกแบบ production ภาพเสียงต่างๆการตัดต่อต่างๆผมว่ามันทำให้เรารู้สึกว่า เขาตั้งใจจริงๆเนี่ยเป็นซีรีส์ที่ intro เราข้ามไม่ได้ใครที่ดู Netflix นะเหมือนจะกดข้ามไม่ได้แต่ว่า ทำให้เรารู้สึกว่า ไม่การไม่ข้าม intro ครั้งนี้เนี่ยมันดีจัง มันได้เห็น ผมต้องชมเพราะว่าคนที่มาฟังแล้วเป็นพวกสาย production ที่เขาทำซีรีส์เรื่องนี้นะ ก็ต้องชื่นชมเพราะว่า intro ส่วนใหญ่เนี่ย กดข้ามได้เราจะกดไหมฮะเราก็จะกดถูกไหมเพราะว่ามันไม่มีอะไรอ่ะมันไม่มีเนื้อหาสาระยิ่งคนปัจจุบันคือคนเขาไม่ได้ชอบ ความแบบไม่มีสาระอยู่ในนั้นอ่ะ แต่ว่าเราดูเพลินมากผมก็อาจจะไม่ได้ไปอ่านชื่อนักแสดงชื่อคนทำหนังหรอกครับแต่ว่าไอฉาก slow motion ดอกไม้ตกแตกดอกไม้ร่วงดอกไม้อะไรกระเด็นกระดอนต่างๆเนี่ยมันดูแล้วมันเพลินนะ แล้วก็ผมมาชอบคาดเดาว่า intro แต่ละตอนเนี่ยมันต้องการจะสื่ออะไรซึ่งมีความหมายเดี๋ยวค่อยมาพูดวิเคราะห์กันแล้วกันนะถ้ามีโอกาส ก็ โดยรวมนะฮะ ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับเราไปกันแต่ละ episode ดีกว่าวันนี้เรามาพอจะมีเวลาได้พูดคุยเมาท์มอยนิดนึงนะครับ episode ที่1นะครับไม่มีอะไรเลยครับ อยู่ๆนะครับก็มีคนตุยเนาะน่าจะเป็น คนที่เราคิดว่าเราต้องมาเดากันแหละว่าใครเป็นคนฆ่านะครับซึ่งไอ้คดีอันนี้เนี่ยเกิดขึ้นกับคุณโอมอนุสรณ์นะครับเอื้อเทพา นะซึ่งเขาเนี่ยเป็นนักการเมืองที่คิดว่าน่าจะกำลังจะประสบความสำเร็จแล้วก็ภาพลักษณ์เนี่ยค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งตุยอยู่ในสตูดิโอของนางเอกของเราหรือว่า ตัวละครหลักเลยแหละตามชื่อของซีรีส์เลยนั่นคือดาราโรสนะครับก็เป็นรับแสดงโดย ยาย่าซึ่งโอ้ก็ถือว่าสร้างบุคลิกให้กับยาย่าคือยาย่ามันมีความเป็นคนหยิ่งอยู่แหละคนที่แบบ เถียงมาเถียงกลับคนที่มาแบบฉันไม่ได้รู้สึกอะไรอย่างนั้นนะ คือผมดู ซีรีส์หนังที่แบบยาย่าเล่นเขาก็จะมี feel ประมาณนี้แหละแต่ว่าเรื่องนี้ทำให้มันแบบแข็งขึ้นกว่าเดิมอีกนิดนึงซึ่งก็ตรงตาม character ของดาราโรสนะครับซึ่งมีเงื่อนงำเบื้องหลังเต็มไปอีกหมดเลยซึ่งเดี๋ยวเราเข้าไปพูดกัน นะครับซึ่งก็ตุยอยู่ในสตูดิโอแล้วก็ ดาราก็เป็นคนที่ถูกต้องสงสัยเป็นคนอันดับแรกนะคือ ก็ ผมเชื่อว่าคนดูน่าจะเดาได้ว่า ดารานี่แหละน่าจะเป็นคนฆ่าคือเดาสลับกันนะไล่ดูไปสลับกันไปมาว่า ดาราจะเป็นคนฆ่าหรือดาราจะเป็นนักสืบหลัก ก็เดาไปเดามาสนุกมากเพราะเราเดาไม่ได้ครับว่าใครกันแน่ที่เป็นคนฆ่าเนาะ คราวนี้นักสืบก็พยายามที่จะขุดคุ้ยคดีของโอมเองนะครับแล้วก็ความสัมพันธ์ ที่ เกี่ยวข้องกับคุณโอมว่าความสัมพันธ์แบบไหนที่ดูแล้วน่าจะเป็นเหตุจูงใจซึ่งโอ้โหเขาก็เดาได้ทั่วนะว่าแบบมีทั้งคริสที่หวงหึงหวงนลิสาที่เป็นภรรยาที่กำลังจะแต่งงานด้วย แล้วก็แพมที่เป็นเด็กที่กำลังแบบเหมือนโกรธแค้นอะไรบางอย่าง episode ที่1เขาเกริ่นประมาณนี้ผมรู้สึกว่าผมต้อง ดูต่อนะครับเพราะว่ามันเพลินมากมันน่าติดตามมากนะครับ episode ที่2ก็ ทำให้เห็นถึงเรื่องของ ครอบครัว2ครอบครัวที่ เอื้อเทพากับทาง ตั้งสินทรัพย์ คือผมเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องการเรียงลำดับญาติโกโหติกาต่างๆแล้วยิ่งมาเป็นภาษาจีนนี่คือแบบโอ้ย แต่ก็ ไม่ต้องเข้าใจมันมากสุดท้ายมันจะแบบมันจะเข้าใจ คือมันจะช่างมันได้อะแล้วก็ค่อยมาเข้าใจทีหลังได้ใครเป็นนะเราคอมเมนต์มาบอกนะผม อาเตียอากูอะไรคือแบบศัพท์แบบ จีนที่แบบผมไม่เคยได้ยินอะมันคือจีนอะไรผมก็ไม่รู้นะแต่มันแบบจะเรียกอีกแบบเนี้ยซึ่ง ก็ยากกว่าเดิมจากถ้าแบบเรียกคุณพ่อคุณลุงคุณปู่คุณย่าเนี่ยผมว่านี่ผมก็มึนแล้วนะมาเจออาเตียมาเจออากู เต็มไปหมดเลยครับก็ยากเหมือนกันนะซึ่ง ครอบครัวหนึ่งเนี่ยตั้งสินทรัพย์เนี่ยก็คือครอบครัวคนจีนเขาก็พยายามที่จะสื่อให้เห็นว่าครอบครัวคนจีนเนี่ยมัน มีความรักลูกชายมีความ มีอาซ้อใหญ่อาซ้อเล็กนู่นนี่นั่นเอาคนไทยเข้ามาในครอบครัวมันเป็น เรื่องไม่ดีมีการแบบบูลลี่มีการเหยียดกันนะซึ่งปัจจุบันผมเชื่อว่าน้อยลงแล้วแหละแต่ว่ามันก็เป็นเค้าโครงจากสมัยก่อนเรื่องจริงจากสมัยก่อนนะครับซึ่งสื่อออกมาได้ดีมากส่วนครอบครัวเอื้อเทพาเนี่ยเป็นครอบครัว คนรวยสมัยก่อนนะคือรวยมาตั้งแต่ยุคสมัยก่อนแล้วก็ กำลังจะประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งซึ่งในอดีตเนี่ยมีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดนะเดี๋ยวเราค่อยไปพูดกันอีกทีนึงนะเจ๋งมากนะครับ คราวนี้เนี่ยก็เริ่มพบหลักฐานใหม่ที่เชื่อมโยงกับ ดาราแล้วก็ความสัมพันธ์กับครอบครัว คือ เราก็ดูไปเรื่อยๆแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าดาราเนี่ยไม่ได้ มาเฉยๆอะ มาแบบ มีปมอะไรบางอย่างที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับครอบครัวนี้แต่เราก็ยังไม่รู้นะซึ่ง ใน episode ที่2ก็จะมีพูดถึงการทำไม่ดีบางอย่างนะ ของ นักการเมืองโอมเนี่ยว่าจริงๆแล้วภาพลักษณ์ที่เราเห็นว่าแบบเป็นนักการเมืองที่ดีมีความเป็นเฟมินิสต์นะคือการแบบ เท่าเทียมกันเนาะชายหญิงเท่าเทียมให้เกียรติผู้หญิงต่างๆนานาเนี่ยจริงๆแล้วมีเรื่องที่ ตรงกันข้ามมันอยู่นะครับซึ่ง เราก็พยายามจะ เริ่มจะเข้าใจแต่ episode ที่2ก็แหละว่า จริงๆแล้วแบบโอมเนี่ยมันแย่มากมันทำอะไรแบบ เร็วๆไว้หลังบ้านเต็มไปหมดนะครับ คราวนี้เนี่ยนาริสาก็ เป็นอีกคนหนึ่งที่ผมเชื่อว่าคนดูน่าจะสงสัยว่านางเนี่ยน่าจะเป็น ฆาตกรหรือเปล่าเพราะว่าเหตุแรงจูงใจก็ส่วนใหญ่ก็ไม่พ้นนะภรรยาสามีภรรยาเนาะเพราะว่ามันมีความหึงหวงมีความทะเลาะเบาะแว้งผลประโยชน์ต่างๆแต่ว่านาริสาเรื่องนี้ก็ episode ที่2ก็เหมือนไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นแล้วอะ มันก็เลย เดายากว่าเป็นคนฆ่าหรือเปล่าแต่ว่านางก็ไม่ได้ดูปฏิเสธอะไรนะเหมือนเก็บตัวไว้ตามแผนของดาราว่าเก็บตัวก่อนแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะกระจ่างนาริสาก็เลยเก็บตัวไปสักพักหนึ่งซึ่ง ตามหลักกฎหมายผมไม่รู้ว่ามันผิดหรือเปล่านะการเรียกมาให้รายงานตัวแล้วเก็บตัวหนีเนี่ยมันน่าจะโดนคดีอะไรนะ นะครับคราวนี้เนี่ย episode ที่3ก็ ดารากับโอมเนี่ย เราพอจะรู้แล้วแหละว่าดาราที่เข้ามาในครอบครัวนี้เนี่ยมันมีอะไรบางอย่าง ที่น่าจะเกี่ยวข้องกับยุคสมัยของคุณแม่เนาะในฉากที่ รถชนนะครับแล้วก็มันพอจะเดาได้แหละว่าในสมัยก่อนเนี่ยแม่ของโรสตายเพราะว่าครอบครัวไอ้เอื้อเทพานี่แน่ๆ พบภาพลับของโอม ก็เริ่มที่จะเห็นแล้วแหละว่าโอมเนี่ยมันถ่ายคลิปเนาะแบล็กเมลผู้หญิงมัน คือต้องเป็นเรื่องของการ ทำร้ายผู้หญิงแล้วกันผมไม่รู้ว่าผมพูดลง YouTube ได้ไหมนะแต่ว่านั่นแหละน่าจะดูกันแล้วน่าจะรู้ว่าก็คือมีการแบบถ่ายคลิปแล้วก็แบบ เก็บเอาไว้เป็นแบบสไตล์โรคจิตนิดนึงแล้วก็ เป็นเรื่องของการ ทำไม่ดีไม่ร้ายผมต้องใช้คำนี้แล้วกันนะครับก็ ไม่ได้อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้เต็มใจแต่ว่าการถ่ายคลิปเอาไว้ก็เอาไว้แบล็กเมลได้ซึ่งนี่คือเป็นวิธีที่โอมันใช้กับเด็กนักศึกษาต่างๆนะครับ ก็เริ่มที่จะ ไขคดีขึ้นมาเรื่อยๆนะผมว่า episode ที่3 episode ที่4เนี่ย feel ประมาณว่าแบบเราเริ่มสืบสวนล้อเลียนนะบางตัวละครนี่หายวับไปเลย episode ที่4 episode ที่4 4 5 3 4 5เนี่ยหลักฐานก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเราก็ พยายามที่จะ เดากันแล้วว่าเป็นใครนะผมไม่รู้ว่า คุณผู้ชมเดาอะไรนะแต่ผมยังเดาดาหลาแบบเรื่อยๆผมรู้สึกว่าแบบ ดาหลามันมาไม่ดีอ่ะไม่รู้ใครรู้สึกไงนะผมรู้สึกว่าดาหลานี่แหละ หลอกสุดท้ายแบบจบแบบนึกออกไหมจบแบบดาหลา ฆ่านี่แหละแต่ดาหลาแบบสามารถหนีความผิดได้เพราะว่านางดูเป็นคนฉลาดมากแบบ character แบบดีมาก นะครับ episode ที่5นะ ก็เริ่มเห็นว่า โอมเนี่ยเขาเป็นคนเลวขนาดไหนนะครับ เริ่มแบบผู้หญิงที่โดนแบบไม่ดีไม่ร้ายซึ่งเป็นญาติหนึ่งในนั้นเป็นญาติของตัวเองมีญาติฝั่งตรงข้ามด้วย คือแย่มากนะครับก็เริ่มที่จะแบบยอมแล้วก็แบบพยายามที่จะ ออกมาสู้เพื่อตัวเองสู้เพื่อผู้อื่นบ้างนะครับแล้วก็สุดท้ายความจริงก็เฉลยใน episode สุดท้ายนะครับว่า มันเลวยังไง นะครับแล้วก็ ฆาตกรรมนี้มันเกี่ยวข้องกับการแก้แค้นของดาหลาจริงๆหรือเปล่าจริงๆแล้วดาหลาเนี่ยมาเพื่อที่จะ ไม่ได้ที่จะมาฆ่าเนาะ คนที่ฆ่าจริงๆก็คือคนที่อยู่ในครอบครัวก็คือ ผมจำไม่ได้เป็น น้องชายของพ่ออ่ะก็คืออานะคุณอา ที่น่าจะเหมือนโดนบูลลี่ความสำเร็จในวัยรุ่นก่อนนั้นนะครับในยุคนั้นแล้วก็แบบโดนบูลลี่โดน เก็บกดไปเรื่อยๆอ่ะคือ พอได้รู้ความจริงแล้วผมรู้สึกว่า เจ๋งมาก มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบความจริงมันเป็นอะไรที่คาดไม่ถึงแต่ว่ามันก็เข้าใจได้ว่าแบบ คือตอนที่ฆ่ากันเนี่ยมันไม่ได้มีความแบบ มันมีกึ่งการป้องกันตัวแหละแต่ว่า มูลเหตุที่ทำให้เราแบบ อยากจะฆ่าจริงๆอ่ะมันไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นแต่แค่ว่ามันก็มีการทะเลาะเบาะแว้งมีการจำเป็นต้องฆ่านะครับซึ่งก็ถือว่า สมเหตุสมผลนะคือถ้าเรา รู้แรงจูงใจอ่ะว่าแบบจะฆ่าทำไมแล้วก็รู้ฆาตกรอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นซีรีส์ที่ไม่สนุกเนาะแต่พอได้รู้ว่าจริงๆแล้วแบบเข้ามาเพื่อที่จะแบบ เหมือนเชิงไม่ถึงกับฆ่าแต่ว่าแบบ เหมือนเขาจะมาฆ่านั่นแหละแต่ว่าพอตอนที่แบบยิงปืนไปก็รู้สึกแบบไม่ได้ตั้งใจจะฆ่านึกออกไหม มันก็จะมีความแบบสมจริงอยู่นะ แต่ก็ปมในอดีตเนี่ยก็ถือว่าเฉลยให้เรารู้สึกว่าแบบมันก็ค่อนข้างที่จะ เลวทรามมาตั้งแต่แรกนะ ในตระกูลเอื้อ เทพาเนี่ยซึ่ง ก็จบ แล้วก็ได้รู้ความจริงนะว่าดาหลาก็เป็นคนที่เขาเข้ามาสืบนะเป็นแค่โคนันที่เขามาอยากรู้ความจริงเฉยๆไม่เชิงจะมาแก้แค้นแต่ว่าก็แค่ฝากรอยตัว X เอาไว้แบบ ทำแล้วกันขอทำซะหน่อยแล้วกัน เนาะยังมีอีกหลายคำถามที่ผมว่าหลายๆคนน่าจะยังไม่รู้คำตอบเนาะผมเชื่อว่าลองทิ้งคำถามมาในคอมเมนต์แล้วกันว่า อันไหนที่ยังไขคดีไม่ออกไขข้อข้องใจไม่ออกลองคอมเมนต์มาบอกแต่ว่าผมเนี่ย พอจะรู้สึกว่าเรื่องนี้เข้าใจไม่ยากแล้วก็ปมต่างๆเนี่ย ใครท้องกับใครอันนี้ท้องคนนั้นท้องมีฉากท้องอ่ะอ๋อรู้แล้วอันนี้ใครอะไรยังไงก็พอเข้าใจเดี๋ยว episode หน้าจะมาพูดถึงแล้วกันเพราะว่าผมเชื่อว่าซีรีส์เรื่องนี้สนุกมากนะครับก็จบลงก็เอาเป็นว่าโดยรวม โดยรวมหลังเรื่องนี้ผมต้อง ออกมาชื่นชมแล้วกันในเรื่องของการเอาดอกไม้มาเป็นสัญลักษณ์แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการ ดำรงเรื่องนะดำเนินเรื่องให้แบบ ให้เห็นแก่นแท้ของดอกไม้แล้วก็แก่นแท้ของชีวิตแล้วก็เอามาเล่าต่อเรื่องนะครับ แล้วก็มีพูดถึงในเรื่องของการ สะท้อนสังคม สะท้อนประเด็นของสังคมเรื่องของความเท่าเทียมชนชั้นต่างๆก็มีให้เห็นแล้วก็มีเรื่องของความมีอิทธิพลนะ อันนี้เราก็คงแบบ เลี่ยงไม่ได้นะครับว่าทุกประเทศมีหมดนะ อีกเรื่องนึงที่ผมเชื่อว่าน่าจะต้องพูดถึงนั้นคือ เรื่องของ งานภาพ เนาะงานภาพการเล่าบรรยากาศผมรู้สึกว่า ดนตรีต่างๆฉากต่างๆอันนี้น่าชื่นชมมากผมรู้สึกว่า คุณภาพเนี่ยดีแบบ เป็นหนังที่เกรด A เลยอ่ะเป็นซีรีส์เกรด A ที่สามารถฉายต่างประเทศได้อ่ะ ไม่รู้ใครคิดเห็นยังไงนะแต่ผมรู้สึกว่ามันจริงนะครับแล้วก็เรื่องของพล็อตเรื่องอันนี้ไม่ชมไม่ได้เพราะว่า เป็นพล็อตเรื่องที่คนไทยไม่ค่อยได้ทำนะกันการสืบสวนสอบสวนแบบนี้แล้วก็มีตัวละครหลักที่ค่อนข้างเนิร์ดแล้วก็ มีความฉลาดแบบมากๆอ่ะซีรีส์ไทยผมไม่ค่อยเห็นนะ แล้วก็เป็นผู้หญิงด้วยนะครับแต่ว่าก็มีฉากที่โอ้เด็กดูไม่ได้ค่อนข้างเยอะนี่ก็ ลองไปคัดกรองลูกๆเอาเองนะครับนะว่าจะทำยังไงกับแบบนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ ไม่ชมสุดท้ายอะไรไม่ได้ต้องชมอันนี้ต้องชมจริงๆก็คือนักแสดงเนาะแต่ย่าเองคนอื่นเองเนี่ยเล่นดีมากนะครับคุณแพทเอง ก็ผมเป็น FC เขาอยู่แล้วนี่คือแบบ ธรรมชาติสุดๆอะวิธีการละวิธีการพูดคือแต่มีคนแซวนะว่าแบบจะดูแพทเล่นเนี่ยต้องเปิดซับนิดนึง เขาพูดอะไรในคอ คือธรรมชาติดีผมว่า ค่อนข้างเพลินเลยแหละสำหรับการแสดงของชุดนักแสดงชุดนี้เนาะแล้วก็นักแสดงเก่านักแสดงใหม่ ก็ตำนานอยู่แล้วแต่ละคนนะครับก็ไม่ได้รู้สึกว่าแข็ง มากมายอะไรมีไหมแข็งแต่อาจจะแข็งด้วย character หรือเปล่าผม ก็มีคนวิจารณ์อย่างนั้นแต่ผมรู้สึกว่า ก็ ไม่แข็งนะสำหรับผมนะโอเคนะ แสดงดีนะครับ โดยรวมก็ถือว่าเป็น ซีรีส์เขาเรียกว่าซีรีส์สืบสวนสอบสวนกับศิลปะการจัดดอกไม้นะครับก็ ภาพรวมคือมีทั้งการจัดดอกไม้มีทั้งคดีฆาตกรรมสืบนะครับแล้วก็การซ้อนสังคมนิดหน่อยเข้ามาแทรกแซงแล้วก็ เรื่องบูลลี่เรื่อง ความบกพร่องความล้มเหลวต่างๆผมว่าทำได้ค่อนข้างครบนะแล้วก็มี จิ้นจิ้นนิดหน่อยนะกับดารากับคุณสลัชใช่ไหมสลัด ชื่อเท่มากนะก็จิ้นจิ้นเขินๆนิดหน่อยดูแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กดี โดยรวมผมว่าทำออกมาได้ยอดเยี่ยมมากนะครับทีมงานชื่นชมนะสำหรับเรื่องนี้ก็ ไม่มั่นใจคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงบางคนผมว่า มีบ้างแหละที่ชอบและไม่ชอบเนาะหลากหลายกันความคิดเห็นแต่โดยรวมส่วนตัวผมนะ เป็นซีรีส์ไทยที่โชคดีที่เกิดยุคนี้ ผมว่า เป็นซีรีส์ที่ คนไทยเองก็คงอยากทำอ่ะแต่ว่าก่อนหน้านี้มัน feedback มันแบบ ไม่ค่อยดีมั้ง เราทำหนังเราทำแอนิเมชันน่ะ เราทำก้านกล้วยอย่างเงี้ยไม่รู้ใครทันป่ะนะเราทำก้านกล้วยอย่างเงี้ยก็ feedback ก็แบบกลางๆไว้เราทำ หนังอสุรกายอ่ะ ก็ feedback ก็ไม่ค่อยดีหนังแบบสืบๆหน่อยผมว่าก็ ไม่ค่อย work อ่ะก็พอเราทำหนังผีเราทำหนังตลกเราทำหนังตบตีวิ่งราวหนัง อะไรที่แบบเป็นผีๆอะไรเงี้ยเบาๆสมองนิดนึงอ่ะ ผมว่าเราลุ่งไงก่อนนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็พูดไม่ได้ว่าคนไทยไม่ทำได้ไม่ดีนะแต่ยุคนี้มันรสนิยมมันก็ หลากหลายมากขึ้นนะก็ส่วนตัวผมชอบผมดูซีรีส์ฝรั่งแบบนี้อยู่แล้วแล้วพอมาได้ดูคนไทยทำคนไทยเล่นก็เลยต้องรีบชื่นชมนะในวันที่เรายังได้ดูซีรีส์แบบนี้อยู่นะครับก็ ถ้าต้องให้คะแนนจริงๆนะผมว่า ด้วย base ของซีรีส์ไทยที่ผ่านมาผมว่าเรื่องนี้นี่ สูงเลยสูงเลยภาพงานภาพนี่คือแบบพรีเมียมมากอ่ะผมว่าถ้า ได้ดูกับทีวีดีๆหรือไม่ก็แบบไปฉายในโรงได้เลยอ่ะถ้าไปทำเป็นหนังอ่ะผมว่าแบบงานภาพดีมากแล้วก็วิธีการเล่าเรื่องค่อนข้างที่จะไม่ขัดใจนะไม่ต้องมีอะไรที่ต้องค้างคานะครับ เอาไป9เต็ม10เนาะโอเค ก็ ประมาณนี้แล้วกันคุณผู้ชมลองคอมเมนต์กันมาบอกแล้วกันว่ารู้สึกไงกับซีรีส์เรื่องนี้เดี๋ยว episode หน้าผมว่าจะมาทำวิเคราะห์ตัวละครแล้วกันว่า เหตุใดอย่างไรที่ตัวละครนี้ถึงมีพฤติกรรมแบบนี้แล้วกันเป็นการวิเคราะห์แบบคนทั่วไปนะไม่ใช่นักจิตวิทยานะครับต้องบอกแบบนี้โอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ episode นี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็เดี๋ยวรอดู episode หน้าถ้า feedback เรื่องนี้ดีก็เดี๋ยวมาวิเคราะห์เรื่องของ บุคลิกของแต่ละตัวละครแล้วกันแต่ละ character ว่า เหตุใดอย่างไรนะครับโอเคขอบคุณทุกคนนะครับส่วนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ